รู้หรือเปล่าครับว่าคนที่มีเงินเดือนอยู่ประมาณ 13,000 บาท แต่ว่ามีรถครอบครัวอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งได้ มาดูกันนี้ดีกว่า นี่เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดพิเศษที่ผมนำเสนอกับเพื่อนๆที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ราคาแบบ ไม่อยากจะพูดอ่ะเดี๋ยวรอผม present จบแล้วเดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะครับ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Pajero นะครับแล้วก็เพิ่งข้ามมาจอดด้วยทำความสะอาดเสร็จปุ๊บข้ามมาเลยสดๆร้อนๆเลย ซึ่งตัวนี้เห็นไหมลองเข้ามาดู fade เข้ามา fade เข้ามาให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยแล้วดูครับไม่มีชนเลยคันนี้ทำสีมาคันนี้ผมแจ้งตามตรงมีการทำสีมาแล้วก็เคลือบให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นขัดสีแล้วก็เคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้ว 0.2 ไมครอนโดยประมาณนะแล้วก็ล้อแม็กครับตัวนี้เป็น RX6 นะครับนี่เห็นป่ะสวยๆนะครับตัวนี้เห็นไหมสวยๆเลยแล้วก็ดูนี่ดูครับโช้คตัวนี้เห็นไหมนะครับเป็นโช้คแต่งนะครับที่มีการแบบเก็บงานมาเรียบร้อยพ่นกันสนิมพ่นอะไรให้เรียบร้อย นะครับตัวนี้ถือว่ารถสวยเลยนะอันนี้ผมเปิดให้ดูเกือบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องเข้ามาดูข้างในนะครับเริ่มจากสิ่งนี้ก่อนเลยติดมาเพื่ออะไรติดมาเพื่อบอกว่าคันนี้ติดฟิล์มใหม่นะครับอย่าเพิ่งแกะเลยนะเอามาดูข้างใน รถสวยๆครับออมมี่เอ๋ยรถสวยๆครับคันนี้นะต้องบอกก่อนนะครับว่าชั่นอย่างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูด้านในกันนิดนึงนะครับนี่ครับรถใหม่อยู่ 200,000 กว่าโล 200,000 กว่าโลครับท่านผู้ชมใครพูดอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมปิดก่อนแล้วกันเนาะแล้วดูพวงมาลัยมาดูพวงมาลัยพวงมาลัยแบบนี้เลยเห็นปะนี่ครับแล้วก็พวกชิ้นส่วนต่างๆนะครับมีตามอายุการใช้งานนะครับเห็นไหมตัวนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับน่าจะมีการ ทำพวงมาลัยมาใหม่นะครับในส่วนของตัวหนังนะแล้วก็ เรื่องของ paddle shift นะครับตัวนี้มีให้ด้วยนะครับเห็นไหมคุ้มค่ากันหรือเปล่าครับเรื่องระบบแอร์ครับใช้งานง่ายเห็นไหมครับแล้วก็ดูสภาพจริงๆเห็นไหมไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีรอยเลยอ่ะดูดิอ่ะเครื่องเล่นครับ JVC ครับตัวนี้ ง่ายๆเลย CD ได้ USB ได้ด้านล่างครับเป็นพวก outlet อะนะครับแล้วก็มี parking sensor นะครับรวมถึงแอร์ที่ด้านหลังนะครับเปิดไปเลยนี่เกียร์ออโต้ครับตัวนี้ออโต้แล้วก็พอมาตัว manual เนี่ยมันสามารถใช้งานร่วมกับ paddle shift ได้แล้วมาดูเบาะครับเป็นเบาะหนัง นี่ครับเบาะหนังแบบคู่หน้าครับเบาะหนังคู่หน้านะเนี่ยด้านหลังนะครับพับมาสินี่ครับนี่ครับพับแบบนี้เลยได้แบบนี้เลยนะเวลาขึ้นเวลาลงอะไรเงี้ยก็สะดวกสบายมากขึ้นแต่ก็เห็นไหมตรงเนี้ยนะครับแอร์ปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับประมาณนี้นะเย็นทั่วคัน7ที่นั่งอเนกประสงค์ครับ พับดูความกว้างนิดนึงนะผมจะพับให้ส่วนหนึ่งนะครับ นี่ พับเข้าไปแล้วก็ลองดูนะลองแพนดูนะครับอันนี้แล้วก็ดูข้างบนนะครับเห็นไหมแอร์ทั่วถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าตอนกลางแล้วก็หลังสุดนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนี่ใช้งานได้ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับลองดูอุปกรณ์เครื่องมือนะครับจากโรงงานก็ยังมีอยู่นะครับส่วนเรื่องของโครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้างแท้นะครับโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะครับแต่ว่าคันนี้มีประวัติการทำสีนะครับทีนี้เรื่องของราคาและท่านผู้ชมผมเล่าให้ฟังนะครับเป็นไงรถคันนี้ตอบโจทย์ไหมครับราคาเนี่ยหน้าร้านอยู่ที่ 338,000 บาทแต่ อยู่กับผมครับ 318,000 ผมเอาราคานี้เลย รับประกันโครงสร้าง 100%นะครับ รับประกันไมล์แท้ 100%นะครับ รับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์นะครับ สูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับ เครื่องยนต์ 36 รายการ ชุดเกียร์อยู่ 33 รายการนะครับ 1 เดือนแรกรับประกันทุกชิ้นส่วน 7 วันแรกรับประกันความพึงพอใจนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับ ใครที่อยู่ลำลูกกาหรือติดเส้นนิมิตใหม่หรือจังหวัดปทุมธานีนะครับ เข้ามาดูรถได้ที่ร้านมาริโอ้มอเตอร์ หากใครชอบรถ7ที่นั่งแบบนี้เจอกัน